โอ้ ขอบคุณครับ วัยรุ่นใต้ตังด้วยวันนี้ ขอดื่มน้ำแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้พี่โน่ได้ยัง ได้แล้วเหรอ อดอวดเลยอะ ก็ได้ข่าวว่าแฟนคลับพี่โน่ ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณทั้งแฟนคลับพี่โน่แล้วก็แฟนคลับกันภัทรนะครับวันนี้ที่มาร่วมมีความสุขร่วมกันในวันนี้นะครับผมแล้วก็จะบอกว่า ดีใจอบอุ่นทุกครั้งที่เราได้มา มีความสุขร่วมกันแบบนี้นะครับผมมาร้องเพลงด้วยกันมากรีดการ์ดด้วยกันนะครับผม ก็จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่า ผมเองกับพี่โน่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนอกจากเป็นผู้ชายหน้าตาดีๆนะครับผมสองคน และด้วยคารมที่มีเสน่ห์ แต่ผมอยากจะบอกว่า สำหรับ การเลือกเพลงของพี่ชายผมเมื่อสักครู่นี้นะครับผมอยากจะขอคอมเมนต์นิดนึงว่าปรึกษาก่อนวันหลังปรึกษาน้องก่อน ไม่ใช่ดูคนแล้วก็เลือกเพลงตามอายุคนอย่างนี้มันไม่ได้ วันนี้วัยรุ่นเข้ามาเยอะ ร้องเพลงอะไรไม่รู้จักสักเพลง รู้จักอยู่เพลงเดียว พี่จะรักใครตัวผมก็รักพี่อยู่ดี รู้จักแค่เพลงนี้เพลงเดียว ใช่ป่ะมีอีกเพลงหนึ่งป่ะ บ้าคิดถึงอีกเพลงหนึ่งเออนั้นดังมากนะครับผมก็ ดีใจดีใจวันนี้ที่เราสองคนได้มาออกงานร่วมกันแล้วก็ดีใจที่แฟนๆทุกคนก็ยังเหนียวแน่นอยู่เสมอรักพวกเราไหมครับ ถ้ารักพวกเรามาแดนซ์กันหน่อยดีกว่าเพลงนี้เลย
ไม่เปิดไม่
Yes! Yeah! Yeah! วัยรุ่น ปรบมือตามจังหวะกันดีกว่าทุกคนมา
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอเพิ่งรู้อะไรที่สำคัญกว่าเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องกลับกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้วเพราะเธออาจจะคือสิ่งที่สำคัญที่เป็นไม่ใช่ จะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันที่ฉันอาจจะฝันอยู่ก็ย ยังไม่รู้ อยากจะถามทุกๆคนว่าบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งเธอฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเพียงพูดคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้เป็นคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำเพื่อความรัก เป็นสำคัญ ที่สุดแล้วเพราะเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่ตรงนี้ฉันอาจจะไม่มีวันเจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามบอกเรากันว่าบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ เธอฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอมเสียงหายไปไหนแล้วเสียงหาย ด้านนี้ว่าไงด้านนี้ว่าไง บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ เธอฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืน ได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้ร้อยล้าน ฉันจะบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้ง ก็ยอม ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากๆครับ